มาฮะกับ F อีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นฮะมาฮะรุ่นนี้ครับผมผมบอกเลยเลยว่ารุ่นนี้รถยอดฮิตมากๆเลยสำหรับรถตู้ทึบคันนี้นะฮะคันนี้เป็นตัว Spark หนึ่งจุดเก้า เอส นะฮะสิ่งที่เราได้ครับผมในนี้คือหนึ่งเลยติดฟิล์มให้ครับผมสองนู่นเลยฮะตู้ทึบเลยเลือกได้นะฮะจะเป็นเมตรแปดสิบหรือว่าสองเมตรสิบนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกันชนท้ายเราก็มีให้ครบเลยรุ่นนี้ออกรถเพียง สองหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะหรือผ่อนเพียง แปดพันแปดร้อย บาทน่าเล่นมากรุ่นนี้สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยกับ อีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับผมกับ อีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรง มาฮะเดี๋ยวผมจะพาดูตัวรถนะครับผมว่ามีอะไรบ้างหนึ่งฮะตรงนี้เลยเราเป็นกระจังหน้านะครับเป็นสีดำเลยสีดำเงาตัดด้วยอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะลาย Kevlar นี่กับตัวนี้เลยแล้วสิ่งที่แต่งเข้าไปตัวนี้ก็คือติดฟิล์มนี่เลยครับผม ฟิล์มลูกค้าเลือกได้นะว่าจะเอาความมืดเท่าไหร่ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีตู้ทึบให้ตอนนี้เลยก็ความสูงตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือจะเป็นอยู่ที่เมตรแปดสิบนั่นเอง อ่า ส่วนด้านหลังนี้ครับผมมาพร้อมกับกันชนท้ายเลย ก็คือได้พร้อมวิ่งงานแบบนี้เลยนะครับผมหรือลูกค้าสนใจที่จะเสริมแหนบหรือว่าทำช่วงล่างก็คือได้เลย มาครับผมมาดูภายในกันนิดหนึ่งตอนนี้ก็อยู่ในภายในก็กว้างขวางเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม้อัดตรงนี้เราก็จัดการเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ ดูความสวยงามก่อนนะ รถอเนกประสงค์จริงๆครับวันนี้ อ่าตัวนี้เราก็มี liner ใส่มาให้ครบเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมพาเราพาชมรอบรถเรียบร้อยแล้วฮะลูกค้าสนใจกับเจ้าตัว Spark ตัวนี้กับราคาเท่านี้ราคาอยู่ที่เพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นฮะหรือจะเป็นสี เทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินก็จะเพิ่มเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองครับผมฝากไว้ด้วยครับผมกับตัวเจ้า Spark ตัวนี้ฮะพร้อมวิ่งงานพร้อมทำงานให้กับลูกค้าเลยติดต่อสอบถามได้เลยครับกับเพจอีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงเรานั่นเองนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยกับแคมเปญพิเศษ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ